สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมช่องคนเดินป่านะครับ วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาตกปลากันเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาทำเบ็ดก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหยื่อตกปลาของผมนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าขนมใบไม้นะครับ จะเรียกเป็นขนมปังก็ได้นะครับ เอามาทำเป็นเหยื่อตกปลาก็ได้นะครับ นี่นะครับเบ็ดตกปลาของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ไม่ต้องทำสวยมากนะครับ ถ้าพร้อมเราไปตกปลากันเลยครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ตกปลาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ปลาไม่ค่อยกินเลยครับ ผมตกได้ปลา ได้แค่4ตัวเองครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมจะหิวข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำ อาหารกินกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาทำกับข้าวตรงนี้เลยนะครับ วันนี้ผมจะทำเมนูอะไรกินมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินหาเก็บผักแถวๆนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ระหว่างผมเดินมานะครับ ผมได้เจอกับเห็ดขึ้นเต็มเลยครับ เห็ดอะไรไม่รู้ครับ น่าจะเป็นเห็ดเมานะครับ ขึ้นเต็มเลยครับเนี่ยครับ มันน่าจะกินไม่ได้ครับ ช่างมันเถอะเดี๋ยวเราจะไปหาผักของเราดีกว่านะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้เดินมาเจอกับต้นตำลึงอีกนะครับ ยอดอ่อนทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเด็ดไปทำเป็นอาหารเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้เดินมาเจอผักนะครับ น่าจะเป็นผักกระเจี๊ยบนะครับ ใบกระเจี๊ยบ เดี๋ยวเราจะเด็ดไปทำเป็นอาหารเลยนะครับ นี่นะครับ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาก่อไฟก่อนนะครับ เพราะในป่านี้ยุงเยอะมากๆเลยนะครับ มันช่วยให้ไล่ยุงได้นะครับ เดี๋ยวเรามาก่อไฟกันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะทำเมนูต้มมาม่ากินนะครับ นี่นะครับ ผักที่เราไปหามาได้ครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไปเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม มาม่าของผมก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาย่างปลาต่อเลยนะครับ ปลาที่ผมตกได้นั่นนะครับ นี่นะครับปลาที่ผมตกได้4ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาย่างเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ย่างปลาเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมากินกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ